CMG Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 79 มาติดตามกันต่อนะครับว่าขงเบ้งจะปราบกบฏอย่างไรและจะสำเร็จได้หรือไม่ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนขงเบ้งปราบกบฏ ฝ่ายพระเจ้าเล่าเซียนเมื่อเสวยราชได้3 ปียงคีจูโพโกเตงก็ไปคบคิดกับเบ้งเฮกเจ้าเมืองมันอ๋องก่อกบฏขึ้นแล้วยกทหาร10,000มาตีเมืองเองเฉียงอันเป็นเมืองในปกครองของเสฉวน ขงเบ้งจึงนำกองทัพไปปราบกบฏคณะนี้ด้วยตนเอง ฝ่ายยงคีครั้นรู้ว่าขงเบ้งยกทัพมาจึงคิดกันกับจูโพและโกเตงคุมทหารไปรบกับขงเบ้งโดยแต่งตั้งให้งากฟันเป็นกองหน้ายกไปก่อนฝ่ายขงเบ้งครั้นยกทัพมาใกล้เมืองเองเฉียงพบงากฟันคุมทหารออกมาดังนั้นจึงให้อุยเอียนคุมทหารออกรบกระทั่งในที่สุดอุยเอียนก็จับตัวงากฟันได้และนำตัวไปให้ขงเบ้ง ขงเบ้งครั้นเห็นทหารมัดงากฟันเข้ามาดังนั้นก็ดีใจจึงสั่งให้แก้มัดงากฟันออกเสียแล้วถามว่าเป็นทหารของใครใช้มางากฟันจึงว่าข้าพเจ้าเป็นทหารของโกเตงขงเบ้งได้ยินดังนั้นจึงว่า โกเตงคนนี้ซื่อตรงนักเรารู้อยู่ว่าหาเป็นขบฏไม่เพราะอ้ายยงคีไปล่อลวงโกเตงจึงหลงไปตามลมปากมันเราจะปล่อยท่านให้ไปบอกโกเตงให้มาหาเราโดยดีจึงจะพ้นโทษ งากฟันจึงลากลับไป ครั้นงากฟันเล่าเนื้อความให้โกเตงฟังทุกประการแล้วโกเตงจึงว่าขงเบ้งนี้น้ำใจดีนักฝ่ายยงคีครั้นทราบข่าวว่าขงเบ้งปล่อยตัวงากฟันกลับมาและโกเตงกล่าวสรรเสริญน้ำใจของขงเบ้งเช่นนี้แล้ว ยงคีจึงว่าขงเบ้งมีความคิดแกล้งปล่อยงากฟันมาครั้งนี้หวังจะทำให้เราผิดใจกันโกเตงได้ยินยงคีว่าดังนั้นก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างคิดแคลงใจอยู่ พอทหารเข้ามาบอกว่าอุยเอียนคุมทหารยกมารบยงคีก็รีบกลับไปค่ายแล้วคุมทหารออกไปรบกับอุยเอียน ยงคีรบกับอุยเอียนเป็นสามารถแต่ก็เสียทีให้กับอุยเอียนจนแตกพ่ายกลับเข้าค่ายอุยเอียนก็กลับไปรายงานถึงผลการรบให้ขงเบ้งทราบขงเบ้งจึงสั่งทหารทั้งปวงว่าใน3 วันนี้ถ้าข้าศึกจะยกออกมารบอย่าให้ทหารเราออกรบฝ่ายยงคีครั้นรุ่งเช้าแล้วก็ขับทหารออกไปชวนรบถึงหน้าค่ายขงเบ้งก็มิได้ขับทหารออกมารบถึง3 วัน ครั้นครบ3 วันแล้วขงเบ้งจึงสั่งเตียวเอ็กอองเป๋งเป็นปีกซ้ายขวาว่า พรุ่งนี้ท่านจงคุมทหารไปตั้งซุ่มอยู่ในป่าทั้งสองข้างทางถ้ายงคีโกเตงยกมาแล้วเร่งรบกระหนาบจับทหารทั้งสองเหล่ามาให้ได้แล้วทำพูดจาให้มันรู้ว่าพวกโกเตงถึงจับตัวได้ก็ไม่ได้ฆ่าแต่จะปล่อยไปถ้าพวกยงคีแล้วจับได้จะให้ฆ่าเสีย วันต่อมาเมื่อยงคีโกเตงคุมทหารออกมารบกับขงเบ้งอุยเอียนก็ขึ้นม้าออกมารบ แล้วเตียวเอ็กกับอองเป๋งก็นำทหารที่ซุ่มอยู่ออกโจมตีกองทัพของยงคีโกเตงตามแผนที่ขงเบ้งสั่งเอาไว้เมื่อตีทัพของยงคีโกเตงจนแตกไปทหารของเตียวเอ็กกับอองเป๋งก็จับได้ทหารของยงคีโกเตงเป็นอันมากจึงทำร้องบอกกันต่อๆไปว่าถ้าจับทหารของโกเตงได้อย่าฆ่าแต่ถ้าเป็นทหารของยงคีก็จงฆ่าเสียเถิดแล้วก็มัดทหารเหล่านั้นพาไปให้ขงเบ้งที่ค่าย ขงเบ้งเห็นดังนั้นก็ดีใจนักจึงสั่งให้ทหารพวกยงคีเข้ามาก่อนขงเบ้งจึงถามว่าเอ็งเป็นทหารของใครฝ่ายทหารยงคีได้ยินดังนั้นก็ตกใจนักจึงคิดว่าถ้าบอกไปตามความจริงขงเบ้งก็คงจะฆ่าเสียจึงกราบลงพร้อมกันแล้วบอกว่า พวกข้าพเจ้าเป็นทหารของโกเตงขงเบ้งได้ยินดังนั้นก็ให้แก้มัดเสียแล้วบอกว่าเอ็งเป็นทหารของโกเตงเราก็ไม่ฆ่าแต่ถ้าเป็นทหารของยงคีก็จะให้ฆ่าเสียแล้วสั่งให้ยกเหล้าข้าวมาให้กินจากนั้นก็ปล่อยตัวไปแล้วสั่งให้เอาทหารพวกโกเตงเข้ามาพร้อมกับถามว่าเอ็งเป็นทหารผู้ใด ทหารโกเตงจึงบอกว่าพวกข้าพเจ้าเป็นทหารของโกเตงขงเบ้งได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้แก้มัดแล้วให้เอาเหล้าเอาข้าวให้กินจึงว่ากูปล่อยพวกมึงไปครั้งนี้อย่าได้กลับมารบถ้ากลับมารบจับได้จะให้ฆ่าเสียและสั่งความให้ไปบอกโกเตงว่ายงคีรู้ตัวกลัวความผิดใช้ให้คนมาหาเราว่าจะขอตัดเอาศีรษะโกเตงกับจูโพมาให้เราหวังจะแก้โทษซึ่งทำผิดมาเราคิดเอ็นดูว่าโกเตงเป็นคนซื่อตรงนักเอ็งเร่งเอาความไปบอกนายให้ระวังตัว ทหารโกเตงกราบแล้วก็รีบไป ครั้นถึงจึงเอาเนื้อความที่ขงเบ้งว่านั้นบอกให้โกเตงฟังทุกประการโกเตงได้ฟังทหารบอกดังนั้นก็สะดุ้งตกใจจึงสั่งคนใช้ไปคอยระวังที่ค่ายยงคีว่าเขาจะคิดอ่านประการใดคนใช้ก็ไปตามคำสั่ง ฝ่ายทหารยงคีครั้นขงเบ้งปล่อยมาถึงค่ายแล้วก็เอาเนื้อความบอกให้เพื่อนกันฟังว่า ขงเบ้งน้ำใจดีนะแล้วว่าครั้งนี้พวกเราได้อาศัยชื่อโกเตงจึงรอดพ้นความตายมาได้คนใช้โกเตงได้ยินทหารยงคีพูดกันดังนั้นก็เอาเนื้อความมาบอกโกเตงทุกประการโกเตงได้ยินดังนั้นก็สงสัยอยู่จึงใช้ให้ทหารไปสอดแนมดูณค่ายขงเบ้งว่ายงคีจะใช้ให้คนไปว่าประการใดบ้าง ฝ่ายคงเบ้งจึงสั่งทหารทั้งปวงว่าให้สอดแนมจับตัวทหารโกเตงมาให้ได้เมื่อได้ตัวแล้วมัดมาส่งเรานั้นให้แกล้งว่ามันเป็นทหารยงคีทหารรับคำแล้วก็ไปทำตามนั้นครั้นพบทหารโกเตงก็จับมัดเข้ามาแล้วแกล้งพูดกันว่าไอ้นี่ทหารยงคีทหารที่ถูกมัดก็เถียงว่าพวกข้าพเจ้าไม่ใช่บ่าวยงคีว่าเท่าไหร่ทหารคงเบ้งก็ไม่ฟังจึงพาเอาตัวไปบอกคงเบ้งว่า ข้าพเจ้าจับได้ทหารยงคีมาคงเบ้งได้ฟังดังนั้นจึงสั่งให้แก้มัดออกแล้วว่า ยงคีนายของมึงใช้ให้คนมาหากูนัดไว้ว่าใน4 วันจะตัดศีรษะโกเตงจูโพมาให้กูแล้วเหตุใดจึงเกินสัญญาไปเล่ากูไม่ฆ่ามึงและจะปล่อยให้ถือหนังสือไปให้ยงคีให้เร่งตัดศีรษะโกเตงจูโพมาให้กูตามสัญญา จึงเขียนหนังสือส่งให้แล้วปล่อยไปแล้วคงเบ้งจึงเขียนเป็นหนังสือของจูโพให้มาใส่หีบเก็บไว้ฉบับหนึ่งทหารโกเตงพ้นตายแล้วก็ดีใจรับเอาหนังสือรีบไปถึงค่ายจึงเอาหนังสือส่งให้โกเตงแล้วเล่าเนื้อความให้ฟังทุกประการ โกเตงเห็นหนังสือและฟังทหารบอกดังนั้นสำคัญว่าจริงก็โกรธนักคิดใครจะตัดศีรษะของยงคีแล้วไปเข้าด้วยขงเบ้งงากฟันจึงว่าถ้ากระนั้นเราจะลวงแต่งโต๊ะแล้วเชิญยงคีมากินโต๊ะถ้ายงคีตรงต่อเราอยู่ก็จะมาถ้าไม่มาเห็นว่าจะคิดคดเป็นแท้แล้วก็เชิญท่านยกเข้าตีข้างหน้าข้าพเจ้าจะเข้าตีข้างหลังจับตัวตัดศีรษะไปให้ขงเบ้งให้จงได้ โกเตงได้ฟังดังนั้นเห็นชอบด้วยจึงสั่งให้แต่งโต๊ะแล้วให้ทหารไปเชิญยงคีไปกินโต๊ะ ทหารก็ไปเชิญยงคีตามสั่ง ยงคีได้ฟังดังนั้นก็คิดสงสัยว่าโกเตงจะทำร้ายจึงแกล้งบอกว่าป่วยไปไม่ได้โกเตงได้ทราบดังนี้ก็โกรธนัก จึงว่าแก่งากฟันว่ามันคิดร้ายเราแน่จริงแล้ว ครั้นเวลาค่ำโกเตงก็คุมทหารไปข้างหน้าค่าย งากฟันนั้นคุมทหารเข้าตีหลังค่าย เสียงทหารโกเตงโห่ร้องรบกระหนาบเข้าไปอื้ออึง ทหารยงคีพวกที่ขงเบ้งปล่อยมานั้นเห็นโกเตงรบเข้ามาก็ชวนกันคิดถึงคุณโกเตงกลับเป็นใจเข้าด้วยโกเตงแล้วฆ่าฟันทหารยงคีอลหม่านขึ้นในค่าย ฝ่ายยงคีเห็นว่าจะสู้โกเตงไม่ได้ก็ขึ้นม้าควบหนีออกไปหลังค่ายงากฟันก็เอาทวนแทงยงคีตายโกเตงก็พาทหารทั้งสองพวกและศีรษะยงคีไปให้ขงเบ้งแล้วคำนับตามธรรมเนียมขงเบ้งครั้นเห็นโกเตงเอาทหารและศีรษะยงคีเข้ามาก็สมความคิดจึงแกล้งยุยงให้โกเตงไปฆ่าจูโพต่อไป โกเตงหลงต่อกลของขงเบ้งจึงกลับไปสังหารจูโพแล้วนำศีรษะพร้อมด้วยทหารทั้งหลายไปสวามิภักดิ์ต่อขงเบ้ง ฝ่ายขงเบ้งเห็นดังนั้นก็หัวเราะแล้วตั้งให้โกเตงเป็นเจ้าเมืองเอ็กจิ๋ว งากฟันเป็นปลัด ให้ว่ากล่าวคุมทหารทั้งสามเมือง ฝ่ายเบ้งเฮกเจ้าเมืองมันอ๋องซึ่งคุมทหารมาล้อมเมืองเองเฉียงอยู่นั้นครั้นรู้ว่าขงเบ้งยกมาและโกเตงฆ่ายงคีกับจูโพแล้วพาทหารกลับไปเข้ากับขงเบ้งนั้นก็ตกใจสั่งให้เลิกถอยทัพกลับไปเมืองมันอ๋อง ขงเบ้งก็ยกทัพติดตามเบ้งเฮกไปด้วยจุดประสงค์ที่จะปราบปรามภาคใต้ของเมืองเสฉวนให้ราบคาบก่อนที่จะเคลื่อนทัพไปทำศึกใหญ่ทางภาคเหนือกับพระเจ้าโจผี ฝ่ายเบ้งเฮกครั้นรู้ว่าขงเบ้งยกทัพติดตามมาเช่นนี้ก็สั่งให้กิมฮวนเจ้าเมืองสำกิก สุนาเจ้าเมืองมิตองห้วยหลำเจ้าเมืองไหอำนำทัพสามทัพไปรบกับขงเบ้งแต่เจ้าเมืองทั้งสามก็พ่ายแพ้ให้กับความคิดของขงเบ้ง โดยสุนากับห้วยหลำถูกทหารของขงเบ้งจับกุมตัวได้ส่วนกิมห้วนนั้นถูกจูล่งฆ่าตายในที่รบ และสุนากับห้วยหลำนั้นขงเบ้งสั่งให้ปล่อยตัวกลับไป ขงเบ้งครั้นปล่อยสุนาห้วยหลำไปแล้วจึงว่าพรุ่งนี้เบ้งเฮกจะยกมารบเราให้จูล่งคุมทหาร 5,000 ไปคอยอยู่หน้าหัวเขากิมไต อุยเอียนคุมทหาร 5,000 ไปคอยอยู่หน้าท้ายเขาช่องแคบให้อองเป๋งกวนซกสองคนคุมทหารไปรบเบ้งเฮกแล้วทำถอยให้ไล่มาเตียวเอ็กเตียวหงีคุมทหารไปซุ่มอยู่ในป่าริมข้างทางซ้ายและขวา ช่วยกันรบกระหน่ำจับเอาตัวเบ้งเฮกมาให้ได้ นายทัพในกองทั้งปวงรับคำแล้วก็จัดแจงยกไปทำตามสั่ง เมื่อขงเบ้งวางแผนการรบอย่างรัดกุมเช่นนี้แล้วเบ้งเฮกซึ่งทำการรบโดยประมาทรวมทั้งดูหมิ่นในสติปัญญาและฝีมือการรบของขุนศึกจากเมืองเสฉวนก็ถูกอุยเอียนล้อมจับได้ที่ภูเขาแห่งหนึ่งอุยเอียนก็มัดเอาตัวของเบ้งเฮกและทหารเข้าไปให้ขงเบ้ง ขงเบ้งจึงสั่งให้เอาตัวเบ้งเฮกเข้ามาแล้วจึงว่าเราจับตัวท่านได้เช่นนี้แล้วท่านเกรงกลัวเราแล้วหรือยัง เบ้งเฮกจึงว่านี่หากว่าเราแตกหนีไปทางช่องแคบจึงจับตัวเราได้แม้หนีไปทางกว้างที่ไหนจะจับตัวเราได้เราจึงหาเกรงไม่ ขงเบ้งได้ฟังเบ้งเฮกว่าก็หัวเราะแล้วถามว่าจะให้ทำประการใดเล่าท่านจึงจะเกรงเรา เบ้งเฮกจึงตอบว่า ถ้าท่านปล่อยเราเสียเราจะไปคุมทหารยกมารบอีกถ้าแพ้ท่านแล้วท่านจับตัวเราได้อีกเราจึงจะเกรงกลัวท่านสืบไป ขงเบ้งได้ฟังเบ้งเฮกว่าดังนั้นจึงสั่งให้แก้มัดแล้วก็ปล่อยเบ้งเฮกไป เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยใช่ไหมครับและสุดท้ายขงเบ้งก็ปล่อยตัวเบ้งเฮกไปใน EP หน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าเบ้งเฮกจะทำอย่างไรและขงเบ้งจะสามารถปราบเบ้งเฮกได้หรือไม่ ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ